ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะรบกวนเช็คสัญญาณภาพและเสียงกันก่อนนะคะ ตอนนี้สัญญาณภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะ ถ้าสัญญาณภาพและเสียงชัดเจนดีกด1เข้ามาให้หน่อยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะข่าวสดจุดเกิดเหตุค่ะเราลงพื้นที่มายังเขื่อนศรีนครินทร์นะคะตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้นะคะมีภารกิจการกู้ร่างน้องมาวินนะคะวัย 18 ปีนักท่องเที่ยวชาวกรุงเทพค่ะที่เข้ามาเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะแล้วก็พลัดตกเรือเจ็ตสกีไปเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งวันนี้นะคะผ่านไปแล้วประมาณ 27 วันค่ะเมื่อวานนี้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่พบร่างน้องมาวินขณะนี้นะคะทีมข่าวกำลังลงเรือมากับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเพื่อติดตามภารกิจนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานสดได้ตลอดทั้งวันนะคะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้กันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะจุดที่ น้องมาวินที่พบร่างน้องมาวินนะคะห่างจากจุดที่น้องมาวินตกเรือไม่ไกลค่ะซึ่งน้องมาวินร่างของน้องมาวินนะคะอยู่ในระดับความลึกทั้งหมด70 เมตรค่ะ ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็ กำลัง เร่งกันกู้ร่างขึ้นมานะคะคุณผู้ชม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะได้อนุญาตนะคะให้สื่อมวลชน แต่ละสำนักแค่คนเดียวนะคะลงเรือมาเกาะติดภารกิจกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ โดยภารกิจการกู้ร่างน้องมาวินในวันนี้นะคะจากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะจะใช้โดรน2ลำนะคะลำแรกเป็นลำใหญ่ลำนี้นะคะเอาไว้สำรวจดู ข้างล่างค่ะส่วนอีกลำหนึ่งนะคะจะเป็นโดรนเล็กค่ะโดรนเล็กเนี่ยจะมีตัวหนีบอยู่นะคะเขาก็จะใช้ตะขอเนี่ยไปเกี่ยวที่แขนเสื้อของน้องมาวินนะคะคุณผู้ชม แล้วก็พอเกี่ยวแล้วเนี่ยถ้าสามารถดึงขึ้นมาได้เลยก็จะดึงขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องประเมินสถานการณ์อีกทีนึงค่ะเพราะว่า ใต้ล่างนะคะอาจจะ มีแรงดันน้ำที่แรงค่ะรวมถึง ยังไม่ทราบนะคะว่าน้ำหนักของร่างน้องมาวินเนี่ยกี่กิโลเพราะว่า โดรนที่ตัวคีบอะค่ะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง80กิโลกรัมค่ะ ซึ่งทางผู้สื่อข่าวนะคะที่มาติดตามทำข่าวในวันนี้ก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชม ก็คือว่าเรารายงานสดในขณะที่กำลังปฏิบัติงานอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถนำร่างของน้องมาวินขึ้นมาได้แล้วนะคะเราจะขออนุญาต ปิดรายงานสดทันทีนะคะเนื่องจากเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือค่ะเพราะว่าไม่อยากให้อาจจะมี ภาพที่ดูแล้วไม่ดีออกไปนะคะคุณผู้ชม หลายๆคนได้คงติดตามข่าวของน้องมาวินนะคะเดี๋ยวพลอยจะเล่าลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคือเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมค่ะคุณผู้ชมน้องมาวินนะคะอายุ 28 ปีน้องเป็นคนกรุงเทพค่ะมาเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะแล้วก็เกิดเหตุน้องพลัดตกเรือเจ็ตสกีนะคะคือน้องเนี่ยนั่งซ้อนท้ายไปกับเพื่อนตัวของเพื่อนเนี่ยใส่เสื้อชูชีพค่ะแต่ว่าน้องมาวินเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพนะคะพอพลัดตกเรือไปแล้วก็จมหายไปทันทีค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะก็พยายามค้นหานะคะคุณผู้ชมค้นหานานถึง15วันจนยุติการค้นหาไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ต่อมานะคะเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม ทางพี่ๆกู้ภัยเนี่ยเขาก็ เปิดปฏิบัติการค้นหาร่างน้องมาวินอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งครั้งนี้จะเป็นปฏิบัติการครั้งสุดท้ายแล้วนะคะก็คือว่าถ้าเจอก็คือเจอแต่ถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอซึ่งปฏิบัติการค้นหาร่างของน้องมาวินเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 48 ชั่วโมงแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะมีปาฏิหาริย์ทางเจ้าหน้าที่นะคะเขาได้ใช้เครื่องสแกนใต้น้ำค่ะลงไปสแกนนะคะปรากฏว่าพบ วัตถุต้องสงสัยค่ะความยาว ประมาณ1 เมตรกว่าๆนะคะคุณผู้ชมจากนั้นค่ะก็ได้ใช้โดรนบินสำรวจค่ะปรากฏว่าวัตถุต้องสงสัยนั้นค่ะยืนยันนะคะว่าเป็นร่างของน้องมาวิน คือร่างของน้องมาวินนะคะก็นอน หงายหน้าค่ะ เราสอบถามกับทาง กู้ภัยนะคะที่บังคับโดรนกู้ภัยบอกว่าร่างของน้องเนี่ยถูกทับด้วยเชิงตะกอนนะคะ ร่างก็จะอยู่ที่เดิมค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็ได้ยุติการกู้ร่างไปเพราะว่าเนื่องจากกระแสน้ำด้านล่างนะคะที่แรงแล้วก็มืดแล้วด้วยวันนี้ก็เลยเริ่มภารกิจการกู้ร่างอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งเรา คาดว่าจะสามารถกู้ร่างน้องได้ภายในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเขื่อนศรีนครินทร์กว้างมากๆนะคะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะก็จะมีบ้านมีแพ อยู่ตามริมเขื่อนนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเป็นบรรยากาศของเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะคุณผู้ชมที่ รับชมอยู่ตอนนี้ก็จะได้เห็นพร้อมกันนะคะ ซึ่งทางทีมข่าวเองเราทุกคนค่ะก็ได้ใส่เสื้อชูชีพนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามกฎของทางเจ้าหน้าที่ที่บอกเอาไว้นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบแพของนักท่องเที่ยวแหละค่ะคุณผู้ชมใครมาเที่ยวที่กาญจนบุรีก็คงจะเคย มาล่องแพกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจ กับข่าวสดไปพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมเราจะ พยายามรายงานสดตลอดภารกิจในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศพื้นที่โดยรอบ ค่อนข้างกว้างมากนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องของน้องมาวินก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายคนนะคะเวลา เราเที่ยวเนี่ยอาจจะต้องมีการสวมใส่เสื้อชูชีพนะคะเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้นะคะเรือมีการจอดแล้วนะคะวันนี้เราก็ขอให้ภารกิจของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะลุล่วงไปด้วยดีค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าการ กู้ร่างในวันนี้เองก็เจ้าหน้าที่ก็มีความเสี่ยงนะคะเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยลึกถึง70 เมตรนะคะ คุณผู้ชมติดตามการรายงานสดจากเพจข่าวสดได้ตลอดเลยนะคะ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับทีมข่าวด้วยนะคะสามารถกดส่งดาวเป็นกำลังใจให้กับข่าวสดออนไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะคะคุณผู้ชม จุด
มันจะได้ balance กัน
จุดไหนคะพี่ที่เขามีการ mark จุดไว้สีเหลืองป่ะคะ
ถ้าหนูหงายไปพี่เรียก
พี่คะจุดสีเหลืองป่ะคะที่เขา mark จุดเอาไว้ อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรทุ่นเหรอ ทุ่นครับ คุณผู้ชมคะนั่นนะคะสีเหลืองๆที่อยู่ตรงบริเวณตรงกลางตรงนั้นนะคะเป็นทุ่นนะคะที่ mark จุดเอาไว้นะคะซึ่งเป็นจุดที่ร่างของน้องมาวินนะคะอยู่ จะขออนุญาตซูมให้กับคุณผู้ชมได้เห็นได้ชัดๆนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นทุ่นนะคะ mark จุดเอาไว้คือร่างของน้องมาวินอยู่ตรงนั้นนะคะ ยังไงแล้วนะคะหากเจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่างน้องมาวินขึ้นมาได้แล้วนะทางทีมข่าวขออนุญาตปิดไลฟ์สดนะคะเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงทางครอบครัวของน้องมาวินเนี่ย ได้ขอมานะคะคุณผู้ชม ค่ะซึ่งทาง นี่นะคะคุณผู้ชมเห็นชัดนะคะ ซึ่งทางบรรยากาศโดยรอบนะคะตรงนี้โทษนะคะ นี่นะคะจะเห็นว่ามีเรือของพี่ๆกู้ภัยนะคะคุณผู้ชม รอสแตนบายอยู่นะคะ ซึ่งตรงฝั่งนะคะก็มีกองอำนวยการนะคะในการประสานงานแล้วก็ประสานข้อมูลต่างๆ ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะทำภารกิจในวันนี้ ลุล่วงไปด้วยดีค่ะณขณะนี้นะคะร่างยังไม่ได้ถูกนำขึ้นมานะคะคุณผู้ชม จะขออธิบายให้กับคุณผู้ชมที่อาจจะเพิ่งเข้ามาได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับแผนการในวันนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะจะใช้โดรนทั้งหมด2ลำค่ะลำใหญ่เนี่ยเอาไว้สำหรับบินสำรวจใต้น้ำนะคะส่วนโดรนอีกอันนึงค่ะเป็นโดรนที่มีตัวคีบนะคะก็จะใช้ตัวคีบเนี่ย ใช้ตะขอนะคะเกี่ยวกับแขนเสื้อของน้องมาวินค่ะแล้วทางเจ้าที่บอกว่าถ้าสามารถใช้โดรนตัวเล็กเนี่ยดึงได้ก็จะดึงขึ้นมาเลยนะคะแต่ว่าต้องประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่า ใต้น้ำเนี่ยมีแรงดันน้ำเท่าไหร่รวมถึงน้ำหนักของร่างน้องมาวินเนี่ยมีเท่าไหร่ มีคุณผู้ชมถามว่าเจอร่างหรือยังคะเจอแล้วค่ะเมื่อวานนี้เจอร่างแล้วค่ะวันนี้เป็นภารกิจของการกู้ร่างขึ้นมานะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นปาฏิหาริย์จริงๆค่ะคุณผู้ชม เพราะเมื่อวานนี้เป็น เรียกได้ว่าเป็นภารกิจครั้งสุดท้ายแล้วนะคะในการค้นหาน้องมาวินคือเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าการค้นหาเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าเจอก็คือเจอแต่ถ้าไม่เจอก็คือต้องยุติการค้นหาแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ พบร่างน้องมาวินนะคะแล้วก็ได้รับการยืนยันเรียบร้อยว่าเป็นร่างของน้องมาวินค่ะจมอยู่ใต้เขื่อนศรีนครินทร์นะคะด้วยความลึก70 เมตรค่ะ วันนี้ทางทีมข่าวสดจุดเกิดเหตุนะคะเราก็ลงพื้นที่มาเกาะติดภารกิจนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานสดได้ทางเพจข่าวสดตลอดทั้งวันนะคะคุณผู้ชม ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะรวมถึงทางครอบครัวของน้องมาวินเนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือนะคะว่าถ้าหาก สามารถนำร่างของน้องมาวินขึ้นมาได้แล้วเนี่ยขอไม่ให้ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ติดตามสถานการณ์ไปพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมถ้า สามารถนำร่างของน้องมาวินขึ้นมาได้แล้วเราขออนุญาตปิดไลฟ์สดนะคะ
น้ำมันไหนอะ น้ำมันลำไหนไม่รู้เนี่ย
ซึ่งการลงเรือมากับเจ้าหน้าที่นะคะก็ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะก็ขอความร่วมมือนะคะ ให้สื่อมวลชนแค่คนเดียวนะคะแต่ละสำนัก ลงเรือมากับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเนื้อที่มีจำกัดนะคะคุณผู้ชม ค่ะซึ่งเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวแพกันก็แต่ละคนก็ใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ซึ่งบริเวณ ริมเขื่อนก็จะมีนะคะมีบ้านมีแพนะคะให้สำหรับนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่เขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะกับการภารกิจค้นกู้ร่างน้องมาวินนะคะ ขอให้การทำงานวันนี้ของพี่ๆกู้ภัยนะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ทางข่าวสดออนไลน์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องมาวินด้วยค่ะ เราก็ได้สอบถามกับทางพี่ๆกู้ภัยนะคะว่า ร่างของน้องมาวินเนี่ยเมื่อวานที่เจอแล้วเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่ร่างจะมีการเคลื่อนตัวไปตามกระแสน้ำทางพี่กู้ภัยก็บอกนะคะว่าตอนนี้ร่างของน้องมาวินเนี่ยอยู่ที่เดิมเพราะว่าบริเวณเนื้อตัวนะคะถูกทับด้วย ตะกอนดินค่ะ ญาติอยู่พี่ค่ะญาติเขาอยู่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรแพ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมซึ่งแพด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นครอบครัวของน้องมาวินนะคะกำลังเฝ้าคอยอยู่ นี่นะคุณผู้ชมทุ่นสีเหลืองๆนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือเป็นจุดที่ร่างของน้องมาวินอยู่นะคะแต่ว่าอยู่ในความลึก70 เมตรนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะทุ่นนะคะที่มีการมาร์กจุดเอาไว้ นี่นะคะ วันนี้เรามาติดตามกันนะคะภารกิจการกู้ร่างน้องมาวินขึ้นฝั่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีกับภารกิจการกู้ร่างน้องมาวินนะคะที่จมหายไปตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเป็นปาฏิหาริย์พบร่างน้องมาวินนะคะแล้วก็วันนี้เป็นภารกิจอีกวันที่สำคัญค่ะกับการกู้ร่างขึ้นฝั่งก็ข่าวสดออนไลน์ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานสดได้ตลอดทั้งวันนะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะขึ้นรายงานสด ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามต่อนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ